พุทธศักราช 1967 แผ่นดินกรุงศรีอยุธยาอยู่ในยุคที่รุ่งเรืองและสงบสุข ภายใต้ร่มพระบารมีของสมเด็จพระอินทราชา กษัตริย์นักรบผู้ทรงพระปรีชาสามารถ พระองค์ทรงขยายพระราชอาณาเขตออกไปอย่างกว้างใหญ่ และทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มั่งคั่ง พระองค์มีพระราชโอรสผู้เก่งกาจถึงสามพระองค์ ซึ่งต่างก็ถูกส่งไปปกครองหัวเมืองสำคัญ เจ้าอ้ายพระยา พระราชโอรสองค์โต ปกครองเมืองสุพรรณบุรี เมืองใหญ่ทางทิศตะวันตก เจ้ายี่พระยา พระราชโอรสองค์รอง ปกครองเมืองสรรคบุรี และเจ้าสามพระยา พระราชโอรสองค์สุดท้อง ปกครองเมืองชัยนาท เจ้าชายทั้งสามต่างสั่งสมบารมีและกำลังทหารของตน รอคอยวันที่จะได้สืบทอดราชบัลลังก์ แต่แล้วในปีนั้นเอง มหันตภัยก็ได้มาเยือนอโยธยาอย่างเงียบงัน สมเด็จพระอินทราชาได้เสด็จสวรรคตลงอย่างกระทันหัน ราชบัลลังก์แห่งกรุงศรีอยุธยา บัดนี้ได้ว่างเปล่าลงแล้ว และตามโบราณราชประเพณี ผู้ที่มีสิทธิ์ในราชสมบัติโดยชอบธรรม ก็คือพระราชโอรสองค์โต เจ้าอ้ายพระยา ทว่าเจ้ายี่พระยา พระอนุชาองค์รอง กลับไม่ทรงเห็นด้วยเช่นนั้น พระองค์ทรงเชื่อว่าบารมีและกำลังทหารของพระองค์นั้น แข็งแกร่งไม่แพ้พระเชษฐา ทันทีที่ข่าวการสวรรคตไปถึง เจ้าชายทั้งสองพระองค์จึงได้กระทำอย่างเดียวกันโดยมิได้นัดหมาย ทั้งสองพระองค์ต่างรีบรวบรวมไพร่พลและกรีธาทัพ มุ่งหน้าสู่กรุงศรีอยุธยา เพื่อประกาศสิทธิ์ในราชบัลลังก์ การแข่งขันสู่บัลลังก์เลือดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ช้างศึกสองเชือกกำลังมุ่งหน้าสู่สมรภูมิเดียวกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่า โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กำลังรอพวกเขาอยู่เบื้องหน้า เมื่อข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระอินทราชาแพร่ออกไป ความเงียบงันแห่งการไว้ทุกข์ก็ดำรงอยู่ได้ไม่นาน ณ เมืองสุพรรณบุรี ทันทีที่เจ้าอ้ายพระยา พระราชโอรสองค์โต ผู้เชื่อมั่นในสิทธิอันชอบธรรมของตนได้ทรงทราบข่าว พระองค์ก็มิได้รีรอ มีพระราชบัญชาให้เหล่าแม่ทัพนายกอง เตรียมกำลังทหารและช้างศึกให้พร้อมสรรพ เป้าหมายคือกรุงศรีอยุธยา เพื่ออ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ที่ว่างเปล่า ในเวลาไล่เลี่ยกัน ณ เมืองสรรคบุรี เจ้ายี่พระยา พระราชโอรสองค์รอง ผู้มีความทะเยอทะยานไม่แพ้กัน ก็ได้ตัดสินพระทัยกระทำอย่างเดียวกัน พระองค์ทรงเชื่อว่า บารมีและกำลังไพร่พลของพระองค์นั้น แข็งแกร่งพอที่จะท้าทายสิทธิ์ของพระเชษฐาได้ กองทัพจากเมืองสรรคบุรีจึงได้เคลื่อนพลมุ่งหน้าสู่ราชธานีเช่นกัน พงศาวดารได้บันทึกถึงการแข่งขันอันตึงเครียดนี้ กองทัพของสองพี่น้องต่างเร่งรีบเดินทางทั้งวันทั้งคืน เพื่อที่จะไปให้ถึงกรุงศรีอยุธยาก่อนอีกฝ่าย ไม่ใช่เพียงเพื่อยึดครองบัลลังก์แต่เพื่อแสดงบารมีและสร้างความชอบธรรมในสายตาของเหล่าขุนนาง ผู้ใดไปถึงก่อน ผู้นั้นคือผู้กุมความได้เปรียบ ในขณะที่พระเชษฐาทั้งสองกำลังเคลื่อนทัพเข้าห้ำหั่นกัน ณ เมืองชัยนาท เจ้าสามพระยา พระราชโอรสองค์สุดท้องยังคงสงบนิ่ง พระองค์ทรงทราบข่าวการสวรรคตของพระราชบิดาและการเคลื่อนทัพของพระเชษฐาทั้งสอง แต่พระองค์กลับเลือกที่จะเฝ้ารอดูสถานการณ์อยู่ที่เมืองของพระองค์
พงศาวดารบันทึกไว้ว่า กองทัพของเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยา ได้เดินทางมาถึงชานพระนครศรีอยุธยาในเวลาไล่เลี่ยกัน จนมาเผชิญหน้ากันณสถานที่ที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ สะพานป่าทาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด พี่น้องสายเลือดเดียวกัน บัดนี้ต่างจ้องมองกันในฐานะศัตรูผู้แย่งชิงบัลลังก์ ทหารจากทั้งสองฝ่ายตั้งประจันหน้ากัน ไม่มีผู้ใดยอมถอย เหล่าขุนนางผู้ใหญ่ต่างตระหนักดีว่า หากเกิดการรบพุ่งขึ้นใจกลางพระนคร กรุงศรีอยุธยาจะต้องพินาศย่อยยับด้วยน้ำมือของเชื้อพระวงศ์เอง เกียรติยศและธรรมเนียมแห่งกษัตริย์นักรบไม่อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการนองเลือดของไพร่พล และเพื่อรักษาพระนครไว้ เจ้าชายทั้งสองพระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยยุติความขัดแย้งด้วยวิถีแห่งราชัน นั่นคือการกระทำยุทธหัตถี การต่อสู้ตัวต่อตัวบนหลังช้าง ที่ซึ่งชัยชนะจะบ่งบอกถึงบารมีและโองการจากสวรรค์ การเตรียมการประลองครั้งประวัติศาสตร์จึงเริ่มต้นขึ้น ช้างทรงที่แข็งแกร่งที่สุดของแต่ละฝ่ายถูกคัดเลือก และแต่งเครื่องคชาภรณ์เต็มยศ พระแสงของง้าว อาวุธตัดสินชะตา ถูกนำมาประกอบพิธีปลุกเสกตามตำราพิชัยสงคราม เจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยา ได้ทรงเครื่องทรงออกรบสำหรับกษัตริย์ ซึ่งงดงามและน่าเกรงขาม เมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพ เจ้าชายทั้งสองก็ทรงเคลื่อนช้างทรงเข้าสู่ลานประลอง เบื้องหน้าคือพระเชษฐา เบื้องหลังคือพระอนุชา ตรงกลางคือราชบัลลังก์แห่งอโยธยา เสียงกลองและเสียงแตรสัญญาณกำลังจะดังขึ้น เพื่อเปิดฉากโศกนาฏกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาไปตลอดกาล ณ ลานประลองหน้าสะพานป่าถ่าน บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจ ทหารจากทั้งสองกองทัพยืนนิ่ง เฝ้ามองภาพที่อยู่เบื้องหน้า ช้างทรงของเจ้าอ้ายพระยา และช้างทรงของเจ้ายี่พระยา ยืนประจันหน้ากันอย่างน่าเกรงขาม บนคอช้างคือร่างของสองเจ้าชายในเครื่องทรงกษัตริย์นักรบเต็มยศ ในพระหัตถ์ของทั้งสอง ถือพระแสงของง้าว อาวุธที่จะใช้ตัดสินชะตากรรมแห่งอโยธยา และแล้วเสียงแตรสังก็ดังก้องขึ้น เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้น ช้างทรงทั้งสองพุ่งทะยานเข้าหากันทันที เสียงร้องกัมปนาทของช้างศึก ผสมกับเสียงกระทบกันของเหล็กและงา ดังสนั่นหวั่นไหว ฝุ่นดินตลบอบอวลไปทั่วทั้งลานประลอง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและยาวนาน ไม่มีผู้ใดยอมอ่อนข้อ เจ้าชายทั้งสองทรงแสดงพระปรีชาสามารถในการรบบนหลังช้างอย่างน่าทึ่ง ต่างฝ่ายต่างผลัดกันรุก ผลัดกันรับ ชิงไหวชิงพริบกันทุกขณะจิต คมของง้าวถูกใช้เพื่อปัดป้องและจ้วงแทง ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยอันตรายถึงชีวิต จนกระทั่งวินาทีแห่งโศกนาฏกรรมก็ได้มาถึง พงศาวดารบันทึกไว้ว่า ในจังหวะที่ช้างทรงของทั้งสองพระองค์เบนเข้าประทะกันเป็นครั้งสุดท้าย ได้เกิดช่องว่างขึ้นเพียงชั่วอึดใจ และในวินาทีเดียวกันนั้นเอง เจ้าชายทั้งสองพระองค์ก็ได้จ้วงแทงพระแสงของง้าวเข้าใส่คู่ต่อสู้ของตนอย่างพร้อมเพรียงกัน คมของง้าวทะลุผ่านเกราะและบาดลึกเข้าสู่พระวรกายของทั้งสองฝ่าย เจ้าอ้ายพระยา และเจ้ายี่พระยา สิ้นพระชนม์พร้อมกันบนคอช้าง ท่ามกลางความตกตะลึงของไพร่พลทั้งสองกองทัพ ราชบัลลังก์ที่ทั้งสองหมายปอง บัดนี้ได้ว่างเปล่าลงอีกครั้ง ด้วยราคาที่ต้องจ่าย คือชีวิตของทั้งสองพระองค์เอง
ณสมรภูมิที่บัดนี้เงียบสงัด เหล่าขุนนางผู้ใหญ่จากกรุงศรีอยุธยาจึงรีบเข้ามาจัดการสถานการณ์ พวกเขาจัดขบวนอัญเชิญพระบรมศพของเจ้าชายทั้งสองพระองค์ กลับเข้าสู่พระนครอย่างสมพระเกียรติ และได้ส่งม้าเร็วที่ไวที่สุดนำข่าวร้ายอันเป็นชะตากรรมของแผ่นดินนี้ เดินทางไปยังเมืองชัยนาทในทันที เพื่อกราบบังคมทูลแด่พระราชโอรสองค์สุดท้ายที่ยังคงเหลืออยู่ เจ้าสามพระยา เมื่อเจ้าสามพระยาได้ทรงทราบข่าวโศกนาฏกรรมของพระเชษฐาทั้งสอง พงศาวดารมิได้บันทึกว่าพระองค์ทรงยินดี หากแต่ทรงนิ่งขรึมและเต็มไปด้วยความโศกเศร้า บัดนี้ภาระในการสืบทอดราชบัลลังก์ได้ตกมาอยู่บนบ่าของพระองค์โดยมิได้คาดฝัน พระองค์จึงทรงจัดขบวนเสด็จมิใช่ขบวนทัพ หากแต่เป็นขบวนแห่งการไว้ทุกข์ เดินทางเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา เมื่อเสด็จมาถึงเหล่าเสนาบดีและขุนนางผู้ใหญ่ทั้งปวง ก็ได้พร้อมใจกันกราบบังคมทูล อัญเชิญพระองค์ผู้เป็นเชื้อพระวงศ์อันดับหนึ่งที่เหลืออยู่ ขึ้นครองราชสมบัติ พระราชพิธีราชาภิเษกจึงได้ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่สมพระเกียรติ เจ้าสามพระยาได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง และพระราชกรณียกิจแรกๆของพระองค์ คือการรำลึกถึงโศกนาฏกรรมที่เพิ่งผ่านพ้นไป พระองค์ทรงมีพระราชโองการให้จัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพของพระเชษฐาทั้งสองพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ ณบริเวณสะพานป่าถ่าน สถานที่ที่ทั้งสองพระองค์สิ้นพระชนม์ และทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระสถูปเจดีย์คู่ พร้อมกับมหาวิหารขึ้นบนแผ่นดินผืนนั้น เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ที่จะถูกผนึกไว้ใต้ผืนดินไปอีกนานนับ500 ปี เมื่อราชบัลลังก์แห่งกรุงศรีอยุธยามั่นคงแล้ว สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองก็มิได้ทรงหยุดยั้ง พระองค์ทรงสืบทอดเจตนารมณ์แห่งกษัตริย์นักรบ และทรงทอดพระเนตรไปยังทิศตะวันออก สู่จักรวรรดิขอมโบราณ อดีตมหาอำนาจที่แม้จะอ่อนแอลง แต่ก็ยังคงเป็นเสี้ยนหนามต่อพระราชอำนาจของอยุธยา ถึงเวลาแล้วที่กรุงศรีอยุธยาจะต้องประกาศแสนยานุภาพให้เป็นที่ประจักษ์ พงศาวดารบันทึกไว้ว่า ในปีพุทธศักราช 1974 สมเด็จเจ้าสามพระยาได้ทรงกรีธาทัพหลวงขนาดมหึมา ยกทัพไปตีเมืองพระนครหลวง หรือนครธม กองทัพช้างศึก กองทัพม้า และไพร่พลนับแสน เดินทางออกจากอยุธยาอย่างยิ่งใหญ่ มุ่งหน้าสู่ใจกลางของจักรวรรดิขอม การปิดล้อมนครธมนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก กำแพงเมืองที่สร้างจากศิลาแลงอันแข็งแกร่ง และคูเมืองที่กว้างใหญ่ คือปราการด่านแรกที่ยากจะข้ามผ่าน การต่อต้านอย่างกล้าหาญของทหารเขมรทำให้กองทัพอยุธยาต้องสูญเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมากในการโจมตีระลอกแรกๆ แต่ด้วยยุทธวิธีที่เหนือกว่าและกำลังหนุนที่ไม่ขาดสาย เจ้าสามพระยาจึงทรงเปลี่ยนแผนจากการบุกโจมตีซึ่งหน้ามาเป็นการปิดล้อมระยะยาว ตัดเส้นทางลำเลียงเสบียง และรอคอยให้ความอดอยากทำลายขวัญกำลังใจของศัตรูจากภายใน หลังจากการปิดล้อมนานถึง 7 เดือน ในที่สุดวันแห่งการตัดสินก็ได้มาถึง กองทัพอยุธยาได้ระดมสรรพกำลังเข้าโจมตีประตูเมืองอย่างพร้อมเพรียง และสามารถทะลวงกำแพงเมืองเข้าไปได้สำเร็จ เมื่อประตูเมืองพระนครหลวงพังทลายลง ชัยชนะของกรุงศรีอยุธยาก็เป็นอันสมบูรณ์ สมเด็จเจ้าสามพระยาทรงมีพระราชโองการ ให้ทำการกวาดต้อนมหาสมบัติทั้งหมดที่อยู่ในราชธานีของอาณาจักรขอม พงศาวดารได้บันทึกถึงความมั่งคั่งอันน่าตื่นตะลึงที่ถูกซุกซ่อนไว้ในนครธม คลังหลวงถูกเปิดออก เผยให้เห็นทองคำและอัญมณีที่กองสูงดังภูเขา รูปเคารพและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อขึ้นจากทองคำและสำริดถูกอัญเชิญออกมาจากพระราชวังและปราสาทต่างๆ เครื่องราชอุปโภค เครื่องราชกุฏภัณฑ์และสมบัติล้ำค่าส่วนพระองค์ของกษัตริย์ขอม ล้วนตกเป็นของอยุธยาทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำคือองค์ความรู้และแรงงานฝีมือของชาวเขมร เจ้าสามพระยาทรงมีสายพระเนตรยาวไกล พระองค์ทรงให้กวาดต้อนผู้คนจากนครธมกลับมายังกรุงศรีอยุธยาด้วย แต่ไม่ใช่การกวาดต้อนไพร่ทาสธรรมดา หากแต่เป็นการคัดเลือกหัวกะทิของอาณาจักรขอม ทั้งปราชญ์บัณฑิต สถาปนิก ช่างหล่อ ช่างทอง ศิลปิน และนางรำในราชสำนัก รวมกันแล้วนับหมื่นชีวิต พวกเขาคือขุมทรัพย์ทางปัญญาที่จะถูกนำไปใช้ในการสร้างยุคทองครั้งใหม่ให้แก่กรุงศรีอยุธยา ขบวนทัพของอยุธยาที่เดินทางกลับจึงเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่และตระการตาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นำโดยกองทัพช้างศึกที่บรรทุกมหาสมบัติ ตามมาด้วยแถวเชลยศึกชาวเขมรที่เดินทอดยาวไปสุดสายตา เป็นการประกาศชัยชนะอันเด็ดขาดของสยามเหนืออดีตมหาอำนาจแห่งอุษาคเนย์และเมื่อมหาสมบัติจากนครธมและองค์ความรู้จากช่างฝีมือชาวเขมรได้เดินทางมาถึงอยุธยา เจ้าสามพระยาก็ทรงตระหนักว่าทรัพย์สินอันประเมินค่ามิได้เหล่านี้ไม่ควรถูกเก็บไว้ในคลังหลวงธรรมดา หากแต่ควรจะถูกนำไปประดิษฐานไว้ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพื่อเป็นพุทธบูชา และเพื่ออุทิศแด่ดวงพระวิญญาณของพระเชษฐาทั้งสอง สถานที่แห่งนั้นก็คือกรุลับที่กำลังรอคอยอยู่ใต้พระปรางค์แห่งวัดราชบูรณะนั่นเอง
เมื่อกองทัพอันเกรียงไกรกลับคืนสู่กรุงศรีอยุธยา พร้อมด้วยมหาสมบัติและองค์ความรู้จากนครธม พระเกียรติยศของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองก็แผ่ไพศาลไปทั่วทุกสารทิศ แต่ภารกิจที่ยังคงค้างอยู่ในพระทัยของพระองค์ คือการสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงพระเชษฐาทั้งสอง พระองค์จึงทรงมีพระราชโองการให้ดำเนินการก่อสร้างมหาสถูปเจดีย์และพระอารามหลวงต่อไป ณ บริเวณสะพานป่าถ่าน สถานที่อันเป็นสมรภูมิสุดท้ายของเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยา วัดแห่งนี้จะมีนามว่าวัดราชบูรณะ ซึ่งมีความหมายว่า วัดที่พระราชาทรงปฏิสังขรณ์เพื่อเป็นเกียรติแก่ราชวงศ์ การก่อสร้างดำเนินไปอย่างยิ่งใหญ่ โดยใช้ช่างฝีมือหลวงที่ดีที่สุดในแผ่นดิน และที่สำคัญคือการนำช่างฝีมือและศิลปินชาวเขมรที่ทรงกวาดต้อนมาจากนครธมมาร่วมในการสร้างสรรค์ครั้งนี้ด้วยทำให้วัดราชบูรณะมีการผสมผสานศิลปะอยุธยาตอนต้น เข้ากับศิลปะขอมโบราณอย่างงดงามและมีเอกลักษณ์ หัวใจของวัดแห่งนี้คือพระปรางประธานที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอม แต่มีรูปทรงที่เพรียวสง่างามกว่า และที่ฐานของพระปรางก็ได้มีการสร้างเจดีย์อีกสององค์ ตรงตำแหน่งที่ถวายพระเพลิงพระศพของเจ้าชายทั้งสองพระองค์ เป็นสัญลักษณ์แทนพระเชษฐาทั้งสองที่บัดนี้ได้สงบนิ่งอยู่เคียงข้างกันตลอดกาล
เมื่อการก่อสร้างวัดราชบูรณะและห้องกรุใต้พระปรางค์ประธานเสร็จสมบูรณ์ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองจึงทรงมีพระราชโองการ ให้จัดพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือพิธีบรรจุมหาสมบัติ เพื่อเป็นพุทธบูชา และเพื่ออุทิศส่วนพระราชกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ ในวันมหามงคลฤกษ์ขบวนอัญเชิญมหาสมบัติได้เคลื่อนออกจากพระบรมมหาราชวัง นำโดยคณะสงฆ์และพราหมณ์หลวง ตามมาด้วยช้างทรงที่ประดับประดาอย่างงดงาม บนหลังช้างคือหีบทองคำและกำปั่นที่บรรจุเครื่องราชกากุธภัณฑ์ทองคำ เครื่องราชอุปโภค พระพุทธรูปทองคำและสำริด และมหาสมบัติอันประเมินค่ามิได้ที่ทรงได้มาจากนครธม ขบวนแห่อันศักดิ์สิทธิ์ได้เคลื่อนผ่านสายตาของเหล่าพสกนิกร มุ่งหน้าสู่วัดราชบูรณะ ณ ปากทางลงกรุใต้พระปรางค์ พราหมณ์หลวงได้ประกอบพิธีบวงสรวงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่หีบสมบัติแต่ละใบจะถูกอัญเชิญลงไปยังห้องชั้นต่างๆของกรุอย่างช้าๆและประณีต ห้องกรุที่เคยว่างเปล่าและมืดมิด บัดนี้ได้สว่างไสวขึ้นด้วยแสงสะท้อนของทองคำและอัญมณี เป็นภาพสุดท้ายที่มนุษย์จะได้เห็นมหาสมบัตินี้ เมื่อหีบใบสุดท้ายถูกวางลง พิธีปิดผนึกก็ได้เริ่มต้นขึ้น แผ่นศิลาขนาดใหญ่ถูกเคลื่อนเข้ามาปิดปากกรุทีละชั้น ทีละชั้น เสียงหินกระทบกันดังก้องกังวาน ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท ณ วินาทีนั้น มหาสมบัติแห่งอโยธยาก็ได้หลับไหลลงใต้ผืนดิน และวัดราชบูรณะก็ได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่มีผู้ใดร่วงรู้เลยว่า การกระทำเพื่อเป็นเกียรติในครั้งนี้ จะกลายเป็นมรดกอันน่าสะพรึงกลัวในอีกหลายร้อยปีข้างหน้าได้อย่างไร วัดราชบูรณะได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่ และเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นรัชสมัยใหม่โดยสมบูรณ์ ตลอดรัชสมัยที่เหลือของพระองค์ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยา ได้ทรงแสดงพระปรีชาสามารถในการเป็นกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงขยายพระราชอาณาเขตของกรุงศรีอยุธยาออกไปอย่างกว้างขวาง ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และวางรากฐานการปกครองที่มั่นคง
จากพระอนุชาองค์เล็กที่ไม่มีใครคาดคิด พระองค์ได้กลายเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ทรงอำนาจที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ กาลเวลาผ่านไป รัชสมัยของเจ้าสามพระยาได้สิ้นสุดลง กษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ ยุคสมัยเปลี่ยนผัน เรื่องราวโศกนาฏกรรมยุทธหัตถี และการสร้างวัดราชบูรณะยังคงถูกเล่าขาน แต่ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความลับเรื่องมหาสมบัติมหาศาลที่ถูกผนึกไว้ใต้พระปรางค์ กลับค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คน มันกลายเป็นเพียงตำนานกระซิบที่ถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารเก่าแก่ไม่กี่ฉบับ กรุสมบัติแห่งวัดราชบูรณะได้หลับใหลอยู่ใต้ผืนดินอย่างเงียบงัน ผ่านร้อนผ่านหนาว นานนับศตวรรษ เป็นเวลากว่า 500 ปี ที่มหาสมบัติแห่งอโยธยาได้หลับใหล โดยมีดวงพระวิญญาณของสองกษัตริย์คอยพิทักษ์รักษา แต่ยังมีตำนานที่เล่าขานถึงบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้น คำสาปที่เชื่อกันว่าพราหมณ์หลวงได้ร่ายไว้ในพิธีปิดผนึก เพื่อปกป้องสมบัติของแผ่นดินจากความโลภของมนุษย์ คำสาปที่จะนำมาซึ่งความวิบัติและความตายอันน่าสยดสยองแก่ผู้ใดก็ตามที่บังอาจล่วงล้ำเข้าไป และในอีกกาลเวลาหนึ่ง ในปีพุทธศักราช 2500 กลุ่มคนผู้ถูกครอบงำด้วยความโลภก็ได้ปลุกมหาสมบัติและคำสาปนั้นให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน